สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure Cruise ครับ Mister K ก็วันนี้ครับ อีเวนต์ของ PvP นะครับ Pirate Rumble Grand Party นะครับ หรือ สาม วี เอส สาม ครับ ได้มาเลยครับ ก็มีเวลาอยู่ที่ ห้า วันนะ ลงได้วันละ ห้า รอบนะครับ ถ้าหากคุณชนะครบ สิบห้า รอบใน ห้า วันก็ได้ไปเลย เพชรรวมกัน ห้าสิบ เม็ดฉายาพิเศษและค่าหัวอีกประมาณ สาม ล้านนะครับ ส่วนของรอบเดือนนี้ครับ สีเขียวได้รับ buff นะครับ เลือดมากขึ้น สีเหลืองโจมตีมากขึ้น สายธงลูกศร ความเร็วมากขึ้น สายหมัดป้องกันมากขึ้น สีแดง nerf ไม้ตายช้าขึ้นนะครับ ถ้าหากคุณใช้กัปตันเป็นโซโลหรือซันจินะครับ skill ไม้ตายของกัปตันนั้นก็จะไวขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ รอบนี้ nerf แค่แดงนะครับ แดงไม้ตายจะช้าขึ้นนะ ส่วนเหลืองส่วนธงนั้น buff ขึ้นนะครับ ทีมของเดือนนะครับผมใช้สามทีมประมาณนะครับ ก็เป็นทีมของสีม่วงนะ ในทีมก็จะมีเป็นบอนนี่นะครับ บอนนี่หกดาวบวกนะครับ สีม่วง เป็นลูฟี่นิกะนะครับ สีม่วง limited ครับ กัปตันด้วยนะ กัปตันของนิกะนะครับ ก็จะมีการเพิ่มของสีเหลือง สีม่วงนะครับ เพิ่มโจมตีความเร็วป้องกัน สายกล้าม สายหมัด สายของกระดาษจด เพิ่มเลือด เพิ่มความเร็ว ไม้ตายไวขึ้นนะครับ ซึ่งสามทีมผมนั้นได้รับ buff ทั้งหมดเลยนะ สีเขียวเนี่ยเป็นเขียวของกล้ามนะ เพราะงั้นสายกล้ามได้รับ buff เหมือนกันนะครับ เลยจัดสีเขียวได้นะ ไม่ใช่ว่าจัดมั่วๆนะครับ กล้ามเหมือนกันนะ ทีมเขียวเนี่ย แล้วก็เป็นอาทีมม่วงครับ เป็นยามาโตะหกดาว limited ครับ โมเลียครับหกดาวธรรมดาครับ แล้วก็เป็นสโมเกอร์ครับห้าดาวของ PvP เป็นยักษ์นะครับอ่ายักษ์ผมขาดแค่ตัวเดียวนะอ่าไม่ใช่ดิผมมีแค่ตัวเดียวนะ ก็เลยใส่แค่ตัวเดียวนะครับ ของกาชา PvP เป็นโจ๊นะครับของกาชา PvP แล้วก็เป็นออสนะครับของกาชา PvP นะ ถ้าหากคุณมียักษ์คู่ก็ใส่มาแทนเลยก็ได้นะ ดีกว่านะครับ ทีมเหลืองผมก็จะมีเป็นนิกาหกดาว limited ครับ เป็น หนูยามาโตะนะครับหกดาวบวก limited ครับ โรเจอร์ครับหกดาวบวก limited ครับ
俺ももう寿命が近
โอเด้งนะครับเหลืองหกดาวธรรมดาครับ
あいつらは今日必ず俺を。
โมโมะนะครับเป็นหกดาวธรรมดาครับแล้วก็เป็นอ่าโนแลนคู่นะครับห้าดาวของ
人がそう簡単に変われると思うな。
PvP ครับ ส่วนทีมเขียวนะครับเป็นทีมเขียวกล้ามนะ ก็จะมีเป็น ลูฟี่ limited หกดาวธรรมดาครับ เป็นลูจินะครับไอ้ลูฟี่หกดาว
麦わら、
limited แล้วก็ลูจิหกดาวบวกธรรมดานะครับ
強くなったのは何もお前だけじゃない。
โรเจอร์ครับหกดาวฉลองนะครับ
俺の財宝か？欲しけりゃくれてやるぜ。
แล้วก็เป็นบิ๊กมัมนะครับหกดาวเขียวนะครับ limited
てめえらみてえの何百。
เป็นอาซันจีนะครับแบล็กสูทห้าดาวของอากาชา PvP เป็นอาแฟรงกี้กาชา PvP แล้วก็เป็นยามาโตะนะครับห้าดาวบวกตัวฟรีเป็นอาหนวดดำนะครับห้าดาวบวกห้าดาวธรรมดาใส่ตัวฟรีนะครับ ซึ่งเอ่อถ้าหากคุณมีเป็นไอ้เจ้าเปรูหรือดอต้านั้นใส่มาแทนอาเจ้าเอ่อแฟรงกี้ใส่แทนยามาโตะใส่แทนของหนวดดำได้ดีกว่านะ หรือคุณมี S ของฉลองใส่แทน ใส่แทนห้าดาวของ PvP มาได้นะ S R ของ Limited ใหม่เนี่ยมันเก่งกว่านะครับ รู้สึกว่าอ่าหนวดดำผมลืมอัพใช่ไหมมันแปลกๆอ่ะมีห้าดาวบวกใช่ไหม ผมก็น่าจะลืมนะ <laughs> ขอดูสักครู่นะครับ ผมว่าไอ้หนวดดำเนี่ยมันอัพขึ้นได้ใช่ไหม อ่าจริงด้วยผมลืมอัพ <laughs> โอเคหนวดดำมีห้าดาวบวกอะก็ทีมสามทีมผมประมาณนี้ครับก็เป็นทีมของสีม่วงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวใสกล้ามนะครับมันจะได้รับ buff จากกัปตันของไอ้เจ้านิกะม่วงหมดเลยนะทั้งสามตัวนี้มาลุยกันเลยครับ เข้ามาขายของกันสักครู่นะครับก็แนะนำร้านของ Zombie Lust นะครับร้านขาย ไอ ดี ดองเพชรนะครับหลากหลายเกมเนาะก็มีทั้งเกมของอ่า One Piece Bounty Rush นะครับ Bleach Brave Souls นะครับ Dragon Ball Legend Black Clover Solo Leveling นะครับแล้วก็เกมเรานะครับของเกม One Piece Treasure Cruise นะก็สามารถมาหาซื้อ ไอ ดี ดองเพชรกันได้เนาะราคาไม่แพงครับแถมมีแบบสุ่มนะครับสุ่มแบบสิบเพชรนะซึ่งผมเคยสุ่มได้นะครับสุ่มไม่ยากลองเข้ามาสุ่มเข้ามาซื้อกันได้ครับซึ่งลิงก์ร้านค้านะครับอยู่ใต้คลิปนะหรือคุณสามารถ search ใน Google พิมพ์คำว่า Zombie Rush ก็มีขึ้นด้วยเหมือนกันครับร้านของ Zombie Rush ครับ ซึ่งรอบนี้เดือนนี้ครับก็อ่ามีนิกะแน่นอนนะครับเนื่องจากเขาหลุด buff ไอ้หลุด nerf มาแล้วเพราะงั้นเราเจอนิกะรัวๆกันแน่นอนก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มาลุยกันเลยแล้วกันนะผมขอสู้กับทีม คนนี้เหรอ อืมไม่เอาอะสู้กับคนนี้แล้วกันนะเป็นนิกะม่วงเหมือนกันนะครับ ทีมนิกะม่วงเหมือนกันนะเอาเป็นม่วงชนม่วงนะครับแล้วก็เขียวชนฟ้าแล้วก็เหลืองชนแดงนะครับมาลุยกันเลยวันแรกอะแพ้ชนะช่างมาเถอะมันเป็นแค่การลองทีมเนาะวันนี้ก็มาโชว์ทีมให้ดูกันเบื้องต้นนะครับผมเปิดเสียงยังวะ มาลุยลุยกัน อ่าแล้วก็แถบด้านข้างเนี่ยที่มันขึ้นมาเดี๋ยวให้ดูนะมันมีขึ้นมาของผมผมตั้งค่าไว้นะ ถ้าคุณจะให้ขึ้นมาก็ตั้งค่าตามผมได้นะครับ เนี่ยแถบข้างๆอ่ะข้างอ่า
潰してやる。
ไอ้ซ้ายมืออ่ะ กดตรงนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ยกดเป็นออนนะมันก็จะโชว์ขึ้นมาครับมันจะเป็นการดูรอบแล้วว่าใครออกก่อนออกหลังนะครับ
帰らせないよ。
เขาโดนมิสไป attack ผมพอๆกันนะแต่ความเร็วเขาน่าจะเร็วกว่าใช่ไหมไม่ใช่สิพอๆกันป้องกันพอๆกันเลย ทีมเขาจะมีคิดผมไม่มีคิดนะครับโมเลเขาออกก่อนแฮะ ไม่ใช่ดิโมเลผมออกไปแล้ว <laughs> ไม่ให้ดู ต่อไปคิดเขาออกไม่ใช่สิเป็น บอนนี่ก่อนเหรอ ถ้าบอนนี่เขาออกก่อนผมซวยแล้ว
潰してやる。
ยามาโตะมาลดค่าพลังครึ่งหนึ่งทำ damage ไปครับ เป็น อืมเขาออกก่อนเพราะเขามีการลด cooldown ของ skill ผมลงไปนะครับ delay ของ skill ไปนะ ทำให้ skill ผมออกช้านะครับมา ลดไปลด นิกะอ่าเห็นไหมนิกะหายไปแล้วเพราะงั้นนิกะผมออกก่อนนะครับ ตูม ส่วนไม้ตายของนิกะเนี่ยเอาไว้ใช้เขาใช้ก่อนเลยเหรออืมรีบเนาะ โอ้โหโอ้โหแพ้โอเค โอเคก็ช่างมาเถอะแพ้ไม่เป็นไรทีมแรกนะครับแต่ไม้ตายเต็มแล้วเอาไว้ใช้ตอนกลุ่มสองได้นะครับกลุ่มแรกโอเคช่างมันขอ skip ไปแล้วกันนะ ไม้ตายออกมาแล้ว <laughs> สู้ไม่ได้หรอกไม้ตายของนี้กับกัปตันเนี่ยมีความแรงอยู่ที่ประมาณ หมื่นสองพัน นะ แรงมากนะครับ อาทีมสองนะครับทีมเขียว วี เอส ทีมฟ้าทีมนี้คงไม่ต้องกดไม่ตายหรอกนะครับมาดูกันครับตีสุดเลยนะอ่ายังไงนะครับสีเขียวก็ ชนะทางสีฟ้าอยู่แล้วครับก็เป็นฟ้าผสมหน้ากากนะครับผมคือมุอาเขียวผสมกล้ามนะ เพื่อจะได้รับ buff นะครับ มาดูกัน ทีมเขียวใหม่เนี่ยทีมเขียวของยุคสมัยเนี้ย
邪魔だ。俺が相手だ。
แม่งเร็วและก็แรงนะดูสิ
どうし
เพิ่ม buff โจมตีตั้งยี่ประมาณยี่สิบห้าความเร็วตั้งประมาณยี่สิบแปดอ่ะคือมันเร็วนะเป็นทีมเขียวยุคใหม่ที่เร็วมากๆนะครับก็ทีมเขียวยุคเก่าเนี่ยคือแบบค่อนข้างจะถึกนะแล้วก็ช้า
覚悟しろ。飛んでまう。とんだ腰抜けの集まり。
ยุคใหม่เนี่ยคือเร็วและก็แรงนะครับ
楽しいね。
แต่ฟ้าเร็วกว่าเว้ย
うわららら
อ่าเตสโลไปอีกไหมไอตัวหนึ่งอย่างครับเป็น
俺が相手だ。
ลูฟี่ก่อนนะครับ ทำ damage ไปครับแล้วก็จะมีการ buff counter นะครับ แล้วก็เป็นรุจิครับลดเกราะนะครับแล้วก็มีการทำ damage ไปครับเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นด้วย
出会ったら消すさ。
รุจิหกดาวบวกถือว่าแจ่มขึ้นนะทีมเขียวเนี่ย บิ๊กมัมครับ damage มาเลยครับบิ๊กมัมลดกำลังครึ่งนึงครับทำ damage ไปครับแล้วก็เป็นซันจินะครับ
倒せんのか。ビッグマムだぞ。
ทำ damage ไปสองครั้งครั้งเดียวเหรอแล้วก็มีอ่ามี buff ไหมไม่มี buff
まだやれるよ。
ต่อไปเป็น อ่าโรเจอร์ครับ
探せ。この世のすべてをそこに置いてきた。
buff โจมตีป้องกันทำ damage ไปนะครับ
覚悟しろ。
อืม
どうだ、
ปั๊บป้องกัน
俺は神になったんだ。
ห้าดาวลบพลังครึ่งหนึ่งทำ damage มานะครับบิ๊กมัมเลือดจะหมดแล้ว จะใช้ไม่ตายดีไหมวะไคโดมาแล้วครับผมตายได้เลย
楽しいな。うわら
แน่นอน อันนี้คือลองก่อนนะถ้าหากไม่ใช้ไม่ตาย <laughs> จะไหวไหม โอเคยามาโตะขึ้นมานะครับแฟรงกี้ขึ้นมาหนวดดำขึ้นมานะครับ โอ้โหเขาใช้อีกแล้วเหรอ เท่าไหร่ หกพันหมื่นสองนะครับเห็นไหมไม่ตายนี่กะมันแรงจริงนะอันนี้คือแค่ลองดูนะครับไม่ได้กะจะชนะเลยนะ ถ้าหากใช้ไม่ตายไปผมก็ชนะแหละแต่คือลองดูนะเพราะวันแรกวันแรกเนี่ยเราสามารถลองธงลองทีมกันได้นะครับไม่ต้องซีเรียสไปจะมาของจริงคือวันที่อ่าสามสี่ห้านี่แหละคือของจริงนะวันแรกชิวๆกันได้นะครับมาลุยใหม่ เป็นทีมฟ้าครับทีมม่วงแล้วก็ทีมเขียวนะครับมาเอาไปเขียว versus ฟ้าไปเลยแล้วกด skip ไปเลยครับ ดูซิจะไหวไหมถ้าหากไม้ตายนิกะไม่ออกก็ไหวอยู่แหละ ไม้ตายนิกะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหลืองหรือม่วงนะแม่งแรงเหมือนกันเลยครับเขาออกนี่ไง ไม้ตายออกมา ไม้ตายนิกะออกมาทีมแพ้เลยครับมันก็ค่อนข้างจะส่งผลนะ นิกะเนี่ยไม้ตายส่งผลแบบมากๆเลยนะครับ ค่อนข้างจะโกงนะ <laughs> ไม่ไม่ว่าจะเป็นนิกะเหลืองหรือนิกะม่วงก็ตามนะแม่งโกงทั้งคู่แหละเพราะไม้ตายมันแรงนิกะเหลืองนั้นไม้ตายก็อยู่ที่ประมาณอ่าหมื่นสองนิกะม่วงก็ความแรงอยู่ที่ประมาณหมื่นสองเท่ากันเลยนะความแรงของไม้ตายของ จี พี เนี่ยแรงเท่ากันเลยนะโหเท่ากันเลยเพราะงั้นคุณจะเล่นเป็นนิกะเหลืองหรือนิกะม่วงก็ได้แหละเพราะมันความแรงนั้นเท่าๆเห็นไหม พอกดไม้ตายปุ๊บชนะง่ายขึ้นเลยเห็นไหมไม้ตายมันโกง <laughs> ไม้ตายนิกะนี่ถือเป็น skill ที่โกงมากๆเลยนะครับ วิธีการ nerf ก็คือว่าเอาม่วงมาสู้แต่มัน nerf ยังไงอะความแรงมันเท่ากันเลยอะ เขียว versus เหลืองนะครับก็ skip ไปแล้วกันนะเดี๋ยวกดปล่อยไม้ตายไปนะครับ อ่าเพราะงั้นนะครับการเล่นของ จี พี ของตอนนี้ อัตราการชนะหรือแพ้ขึ้นอยู่กับการที่ว่าคุณจะกดไม้ตายตอนไหน เห็นไหม <laughs> พอกดไม้ตายไปปุ๊บอัตราการชนะเนี่ยขึ้นสูงมากๆเลยนะคุณก็ต้องดูกะจังหวะดีๆว่าจะกดตอนไหนถ้าเขากดมาตอนกลุ่มแรกนะเราไม่ต้องกด เราปล่อยแพ้เลยเราไปกดตอนกลุ่มสองกลุ่มสามก็ได้เพราะยังไงอ่าเหมือนว่าทีมแรกเราล่อซื้อไปก่อนเพื่อให้ทีมศัตรูเนี่ยเขากดมาก่อนเนาะเพราะงั้นเราไปเน้นกลุ่มสองกลุ่มสามก็ได้นะครับ ดูจังหวะการกด skill ไม้ตายดีๆแล้วก็กดให้ดีกดให้ถูกจังหวะ ก็จะชนะได้ง่ายดายยิ่งขึ้นนะส่วนทีมที่น่ากลัวก็คือจะเป็นทีมที่มีนี่เลยเป็นอานามิจังคู่คาริน่าถ้าหากคุณเจอแล้วคุณไม่ค่อยมั่นใจอย่าไปตีเพราะคู่นี้นั้นมันค่อนข้างจะทำให้ทีมอาสายธงเนี่ยเก่งมากขึ้นเลยเนาะ หรือจะเป็นทีมเขียวสมัยใหม่ที่มี S เนี่ยทีมเขาเนี่ย S Roger Big Mom อันนี้คือทีมที่ combo ดีมากเลยนะ ถ้าหากคุณมีตามนี้เป็น S Roger Big Mom อ่าลูฟี่เขียวหกดาว limited เนี่ยใส่ไปเลยทีมมันดูดีมากๆเลยนะครับมันดูมีอัตราการชนะสูงมากๆเลยนะ ส่วนทีมดาบถ้าหากคุณเจอไอเด็กเวรนี่ก็อย่าไปตีนี่คือจุดที่ต้องระวังนะครับ อ่านามิคาริน่าทีมเขียวใหม่แล้วก็เด็กเวนเอสฮอกเนี่ยถ้าหากไม่มั่นใจให้กดไปหาทีมอื่นดีกว่าครับนี่คือที่แนะนำเบื้องต้นนะเผื่อคุณไปเจอพวกนี้แล้วคุณไปตีแล้วว่าอ่ามันเป็นจุดพลิกผันว่าอ่าคุณจะตกอันดับหรืออะไรอย่างงี้เนาะก็อย่าไปตีเลยดีกว่ามันมีค่อนข้างจะเสี่ยงนะในการเจอพวกเนี้ยหรือถ้าหากคุณมี A กับตัวก็ใช้ซะเพราะมันเก่งของจริงเลยพวกนามิคาริน่าทีมเขียวใหม่หรือจะเป็นไอ้เจ้าเด็กเวทเอสฮอกนะครับความเก่งนี่คือเก่งของจริงนะ มาลุยกันต่อก็เป็นทีมของธงดาบ แล้วก็เขียวนะครับธงดาบเขียวเอา ธงเหรอเอาเหลืองเอาม่วงดีกว่าใช่เพราะม่วงมันคือเป็นทีมจัดการสายธงนะม่วงใหม่ของนิกะเนี่ย มันจะมี debuff ของการดีดกระเด็นของใส่สายธงนะครับ แค่สายธงสายเดียวนะก็จะโดนไอการดีดกระเด็นเนี่ยไปเยอะนะครับตั้งสิบวิสิบห้าวิเนี่ย skip ไปแล้วกันนะ อืมจริงเลยครับดีดกระเด็นนะครับเราเนี่ยกระเด็น <laughs> เพราะศัตรูศัตรูกดไม่ตายครับศัตรูกดไม่ตายไปครั้งหนึ่งนะครับเพราะงั้นเรากระเด็นครับ <laughs> บอกแล้วการชนะการแพ้เนี่ยขึ้นอยู่กับการกดไม้ตายครับเขากดไปแล้วมาแล้วกดซ้ำมา ทีมดาบนะครับ <laughs> กระเด็นของจริงเลยเว้ย ดีกระเด็นเราสิกระเด็นเขายังอยู่ครบเลยครับ มาคู่ที่สองเลยครับถึงคราวที่เราต้องกดไม่ตายแล้ว skip ไปเลย เห็นไหม <laughs> เห็นไหมชนะไวด้วยอ่ะ หกสิบห้าวิที่เหลืออยู่เพิ่งผ่านไปแค่ยี่สิบห้าวิเองนะมาทีมสามทีมสามนี้ไม่ตายเขาก็เหลืออยู่ใช่ไหม ผมก็เหลืออยู่แต่ปัญหาคือไม้ตายเขาเต็มก่อนแน่ๆเลยอันนี้คือเสี่ยงแล้ว ไม้ตายเขาเหลือหนึ่งไม้ตายผมเหลือหนึ่งแต่หลอดไม้ตายเนี่ย เขาใกล้เต็มมากกว่าผม สวยแล้วอันนี้สวยแล้ว <laughs> แต่เขาเป็นทีมของเขียวอ่าเก่ากว่าผมนะ แต่เขาเวลมากกว่าผมรู้สึกว่าจะเวลร้อยห้าสิบนะผมเวลเก้าสิบเก้านะครับมาดูกันว่าจะรอดหรือไม่รอด ทีมเขาเอ่อจะถึกกว่าผมทีมผมจะ บางกว่าเขาเอ่อความเร็วเท่ากันแต่ damage ผมแรงกว่าเขาถึกผมแรงกว่าโอเค มาโจมตีป้องกันมาวัดกันเลย เขาถึกผมแรงดูซิว่าอะไรจะชนะหอกหรือดาบ หรือจะเป็นไม้ตายนิกะ <laughs> ถ้าไม้ตายนิกะเขาออกก่อนนี่คือแบบ
倒せんのか。
ยุ่งเลยนะ ยุ่งจริงนะ
俺はビッグマムだぞ。
ลูฟี่กับเขานะครับทำ damage มาครับ แล้วก็ buff counter นะครับรุจิมาครับลดกรอบไปครับเกราะเยอะนะใช่ไหมลดไปเลยทำ
出会ったら消すさ。
damage จะไปเพิ่มความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับ อ่าคิดเข้ามาครับ buff ป้องกันนะครับทำ damage มาครับ
裏切り者が全ての元凶だぞ。
เป็นซันจิเป็นโรเจอร์นะครับ
探せ。
buff โจมตีป้องกันนะครับทำ damage ไปครับเขาใกล้ตายแล้วมาอีกนิดนึง
この世の全てをそこに置いてきた。
อ่าพี่บัวนะครับดอตันนะครับทำ damage มาครับรุจิยังไม่ออกของเขาเหลือใครไหมเหลือมิงโก้ครับมิงโก้เขามา ทำ damage มาสองครั้งนะครับไม่ตายเขาเต็มชิบหายแล้วครับ
お前をぶっ飛ばすだけだ。
เท่าไหร่ เก้าพันนะครับโอเคยังเหลืออยู่ยังเหลืออยู่ มาผมเต็มแล้วออกไปมากครับไม่ตายนิกะ ไปเลยนิกะรูพ่อ มา หกพัน หกพันห้าครับอ่าหมื่นสองนะครับหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยประมาณนะครับ ตอนนี้ครับเป็นการดวลกันระหว่างชุดสองนะครับ มาชุดสองสู้กันชุดแรกตายเพราะไม่ตายหมดแล้วครับ
消すさ。
แต่ผมโชคดีว่าผมเหลือรุจินะก็เลยมี damage นะครับโอเคสบายแล้ว โอ้โหเป็นการวัดกัน <laughs> วัดกันโดยเฉพาะของไม้ตายนิกะเลยนะตรงจุดนี้นี่คือเป็นทีมเขียวเหมือนกันนะครับเขาถึกผมแรงแล้วก็ไม้ตายนิกะเหมือนกันด้วยโอเคถือว่าสนุกดีนะของรอบเนี่ย <laughs> วัดกันไปเลยไม้ตายนิกะจะอยู่หรือไปนะครับมา อ่าคู่ที่สามนะครับคู่สามขอมาสบายหน่อยได้ไหม อ่าโอ้โห ไอ้นี่ก็ถึกนะตัวนี้อ่าไอเด็กอ้วนของเอชชาร์กเนี่ย ถึกมากนะครับของทีมสายอาซีเขียวนะแต่ถามว่าดูน่ากลัวไหมผมคิดว่าไอ้เจ้าเด็กเวนเอสฮอกเนี่ย อันนี้น่ากลัวกว่าไอ้ดีแม่งแรงของจริงเลยส่วนไอ้เด็กอ้วนอาเอสชาร์กเนี่ยก็ยังพอจะถูไถได้ก็อ่ะมาลองดูกันแล้วกัน เหลือง versus ม่วงนะครับมาเหลือง versus ม่วงเป็นม่วงแบบ มี H Hawk H Hawk นี่คือแบบ น่ากลัวนะ damage แม่งแรงมากเลย ความโกงโกงความโกงของ S Hawk คือ damage แบบทะลุกรอบป้องกันและมันแรงโคตรๆเหมือนอาความแรงใกล้เคียงกับไม้ตายของนิกะนะไอ้เจ้า S Hawk เนี่ยแล้วก็ตอนนี้หาไม่ได้ด้วยลุงเขายังไม่ได้เอากลับมาในกาชาเพราะงั้นก็รอกันก่อนเนาะว่าจะเอากลับมาเมื่อไหร่ถ้ากลับมาแล้วสาย PvP เนี่ยไม่ควรพลาดนะไอ้เจ้า S Hawk เนี่ย หรือจะเป็น S Shark ก็ตามเท่าไหร่ หมื่นนึงอะแม่งบ้าชิบหาย นี่ skill ตัวละครเนี่ยไม่ใช่ ไม่ใช่ skill ของกัปตันนิกะนี่คือ skill ตัวละครนะหมื่นนึงแม่งบ้าบอ บ้าชิบหายเลย โอ้โหแรงยังดีที่ผมยังไม่ตาย
お前らじゃ何も面白くねえ。
มีเลือดอยู่ที่ประมาณหมื่นสามนะก็เลยรอดตายออกมาได้ไม่งั้นยุ่งเลยครับ โอ้โหอะไรของมึงมา ใช้ไม่ตายเลยเหมือนไส้โอ้โหผมเหลือผมเหลือสามตัว ไม่ตายไป หกพัน หกพันห้าเรียบร้อยหมดยกชุด
光月桃之助、
<laughs> เป็นการกวาด
ワノ国の将軍になる男でござる。
กวาดออกไปเลย ชุดสอง skip ไปแล้วกันนะน่าจะไหวอยู่มั้งชุดสองเนี่ยโอเคไหวอยู่ครับโอเคอ่าไอ้เจ้าโนแลนคู่เนี่ย โนแลนคู่ห้าดาวของ พี พี เนี่ยจะใส่ทีมอะไรก็ได้นะมัน buff แค่ตัวเองนะครับเพราะงั้นจะใส่ทีมอะไรก็ได้แหละ เขียว วี เอส เขียวเขียวเขามีไอ้เจ้า S Shark นะครับ S Shark เนี่ยถึกมากเลยนะอ่า S Shark เป็นทีมเขียวที่ดูไม่น่ากลัวแต่ดูถึกมากๆเลยนะป้องกันอยู่ที่สิบหก damage ยี่สิบสองเลือดประมาณยี่สิบห้านะครับโอ้ป้องกันสามสิบ โอเคโคตรถึกเลยครับ damage เขาไม่ค่อยแรงความเร็วช้ามากๆแต่ถึกแบบโคตรๆนะครับแต่ส่วนผมจะเป็นการเน้นความเร็วอ่าแล้วก็แรงนะครับเร็วแรงส่วนเขาเน้นถึกโคตรๆดูกันไม่ตายผมออกก่อนอยู่แล้วครับ
消すさ。
รุจินะครับไปโอ้โหดูดิเข้าไปนิดนึงอะ ถึกไปไหนวะเนี่ยดอตันนะครับ damage สามตัว buff นะครับแล้วก็เป็น โอ้ไม้ตายเขาออกมาฮะ ห้าพัน แล้วก็อีกประมาณพันสองมั้ง ไม้ตายของลูอ่าไม่ใช่ไม้ตายของลูฟี่อ่าสีแดงนะครับของฉลองนะก็ไม่ค่อยแรงหรอก
覚悟しろ。
แรงๆก็จะมีแต่นิกะแหละนิกะเหลืองนิกะม่วงแรงชิบหายแรงแบบโคตรโกง
見ろ。
ตัวดาม
闇の前では
ลดเลือดไปเปอร์เซ็นต์เหรอมาไม้ตายนิกะไป
全て無力。
หกพันเริ่มต้นหกพัน หกพันห้า ก็เป็นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยนะครับไม้ตายโคตรแรงนะครับ
倒せんのか。俺はビッグマムだぞ。
โอ้โห ชนะได้เพราะอะไรเพราะนิกะ
探す
ประมาณนะครับการเล่นของจี
この世のすべてをそこに置いてきた。
วีอาร์ จี พี วันแรกนะครับก็แนะนำเนาะถ้าคุณมีนิกะไม่ว่าจะเป็นนิกะเหลืองหรือนิกะม่วงก็ตามใช้เป็นกัปตันซะมันโกงมากๆหาจังหวะกดไม้ตายดีๆคุณก็สามารถชนะได้แบบง่ายดายเนาะซึ่งทีมผมนั้นก็เบื้องต้นประมาณนี้ก็อาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทีมเพิ่มขึ้นถ้าหากผมได้ตัวละครใหม่มากขึ้นหรือคุณมีตัวละครใหม่ๆกว่าผมก็สามารถเปลี่ยนแปลงทีมได้เนาะยิ่งเป็นทีมเขียวเนี่ยถ้ามี S นะครับใส่ S ไปด้วยเลย S ดีกว่าหรือมีเป็นเจ้าเปรูเจ้าดอตันอะไรอย่างนี้ใส่ไปเลยดีกว่านะครับส่วนทีมของสีม่วงถ้ามียักษ์คู่ครบก็ใส่ไปเลยยักษ์คู่ดีกว่านะครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นใจให้ผมนะครับเนี่ยสวัสดีครับ